มีเม้นนี้มาถามว่าเอาข้อมูลมาจากไหนอัลมอนด์มีไซยาไนด์จริงหรือเปล่าเขากินอัลมอนด์มาตั้งห้าปีกินแบบคาต้นเลยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมาฟังคำตอบนี้กัน รู้หรือเปล่าฮะอัลมอนด์มีสองสายพันธุ์เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทั้งสองสายพันธุ์ มีสารไซยาไนด์อยู่หรือเปล่าและแต่ละชนิดต้องกินขนาดกี่เม็ดถึงจะถึงขั้นขีดก่อนจะพูดถึงอัลมอนด์ต่อพอรู้ไหมว่ามีผลไม้หรือว่าพืชชนิดไหนบ้างที่มีไซยาไนด์ลองคอมเมนต์กันมานะครับอัลมอนด์มีสองสายพันธุ์นะอันนี้คือเป็นแบบขมนี่คือเป็นอัลมอนด์แบบหวานแบบขมเนี่ยอย่างหรือจะเป็นพวกอัลมอนด์จีนลองสังเกตพวกนี้น่ะจะเห็นว่าจะกว้างกว่าแล้วก็สั้นกว่ารูปร่างคล้ายหัวใจแต่ถ้าเป็นแบบหวานเนี่ยจะยาวรีกว่า อัลมอนด์แบบขมจะมีไซยาไนด์มากกว่าแบบหวาน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นกินอัลมอนด์แบบว่าไม่ได้ปรุงไม่ได้ไม่ได้ไปผ่านกระบวนการความร้อนนะฮะกินสดอย่างที่ว่าเนี่ย ก็ต้องมาคำนวณอีกทีว่าในหนึ่งเม็ดอัลมอนด์เนี่ยมีสารอะมิกดาลินแค่ไหนและอะมิกดาลินจะเปลี่ยนไปเป็นไซยาไนด์แค่ไหนและแค่ไหนถึงจะถึงขั้นขีด หมอก็คำนวณมาแล้วถ้าเป็นอัลมอนด์แบบขมเนี่ยคำนวณเสร็จเรียบร้อยต้องกินประมาณห้าสิบเม็ดถึงจะถึงขั้นขีดส่วนอัลมอนด์แบบหวานล่ะอัลมอนด์แบบหวานก็แบ่งเป็นสองอย่างอีกนะฮะไม่มีบางอันที่มันกลายพันธุ์แบบขมนั่นก็คือหมายความว่าบางอันเนี่ยจะเป็นแบบหวานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบบางอันเนี่ยจะมีความขมอยู่บ้างแบบที่มีความขมอยู่บ้างหรือว่าเป็นพวกพาหะเหมือนคนที่เป็นทาลัสซีเมียและเป็นพาหะนะ คนอัลมอนด์ที่เป็นแบบพาหะความขมเนี่ยต้องกินถึงหกร้อยเม็ด ในทีเดียวถึงจะถึงขั้นขีดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบหวานหวานแบบไม่มีความขมเนี่ยต้องกิน สองพันสี่ร้อย เม็ดนะฮะแล้วถ้ากินจำนวนไม่ถึงล่ะเหมือนคนที่คอมเมนต์เนี่ยบอกกินมาเรื่อยๆห้าปีก็ยังต้องระวังนะฮะกินแบบคาต้นแบบไม่ทำให้สุกเนี่ยมันจะเกิดพิษสะสมอาการพิษสะสมที่เด่นที่สุดคืออาการทางสมองก็จะอาจจะมีอาการปวดหัวมีคลื่นไส้มีอาเจียนมีเวียนหัวอยู่ได้เรื่อยๆอาจจะความจำไม่ค่อยดีแล้วก็อาจจะมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ด้วยนอกจากนี้อาจจะมีผลกระทบกับหัวใจหรือไตในระยะยาวนะหัวใจบางคนก็อาจจะมีอาการเรื่องของหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะหัวใจเต้นช้านะดังนั้นถึงแม้กินจำนวนไม่เยอะก็แนะนำว่าควรจะผ่านกระบวนการความร้อนก่อนมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ